ฮือฮาอิทธิพลลิซ่าBLACKPINKล่าสุดก้าวสู่วงการเกมแล้ว ตามชื่อของลิซ่าและลิสามโนบาลที่กำลังฮอตมาแรงและทรงอิทธิพลไม่แผ่วจริงๆ ต้องบอกเลยว่าลิซ่าBLACKPINKโด่งดังโกอินเตอร์ไปไกลถึงระดับโลก มีแฟนๆติดตามสนับสนุนมากมาย ล่าสุดมีรายงานว่าลิซ่าBLACKPINKถูกประกาศให้เป็น Global Spokesperson อย่างเป็นทางการของ Meta City M ซึ่งเป็นเกมมือถือ Metaverse เกมแรกซึ่งพัฒนาโดยเกมโมบายซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างพัฒนาและมีแผนเปิดตัวก่อนเดือนตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ เพราะมองว่าลิซ่าBLACKPINKคือศิลปินผู้ประสบความสำเร็จอย่างมากในวงการเพลงและแฟชั่น อีกทั้งยังมีบุคลิกที่น่ารักและโดดเด่น ตัวตนที่อ่อนหวานและชวนให้ตกหลุมรักของเธอ เหมาะกับการเป็นตัวแทนของ Meta City M อย่างสมบูรณ์แบบ